สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆสุขุสุคน มื้อนี้มากินข้าวกับแหม่มเนาะจ้า มื้อนี้เฮามีหยังกินเนาะจ้า อืมหิว มื้อนี้เฮาก็มีพี่น้อง อันนี้คือ ปลาจ่อมเนาะพี่น้องเอ้ยไม่ใช่กุ้งจ่อม กุ้งจ่อมร้านสาวเพิ่นส่งมาให้เนาะจ้า อันนี้กับพี่น้องจ้าผักขมเด้อนี่ผักขมฝรั่งเบิ่งงามค่ะ ปลูกเองแม่พี่น้องจ้าผักขมฝรั่งเนาะจ้า ส่วนอันนี้กะ กวางตุ้งเนาะจ้ากวางตุ้งน้อยพัดใส่อันน้ำมันหอยกับชูรสนะจ้ะ มื้อนี้เฮาก็มากินเลยจ้ะพี่น้องจ้าผักโอ้ย น้ำลายไหลน้ำลายไหลจ้า เอาส้มกันพี่น้องจ้า <laughs> อืม อากาศประเทศนี่มื้อนี้เนาะพี่น้องจ้าประเทศอังกฤษกะโอ้อย่าถามเรื่องอากาศเนาะพี่น้อง สองอาทิตย์มาแล้ว ฝนตก อืม สองอาทิตย์มาแล้วพี่น้องจ้าฝนตกมาเทิงสองอาทิตย์เปียกแฉะอากาศกะเย็น กลุ่มจอกกลุ่มจอมนะพี่น้อง อืม กลุ่มจอม หูซึกสิเปรี้ยวเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวคือสิแซ่บ กินมือน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตไปเอากระดาษทิชชู่กันจ้ะ แซ่บหลายพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน สุขูสุคนนะจ้ะ อืมข้าวเที่ยงว่าบ่เที่ยงแล้วจ้ะบ่ายโมงครึ่งล่ะ พอดีเขาโทรมาสัมภาษณ์งานนะจ๊ะ โทรมาสัมภาษณ์งาน สัมสัมภาษณ์งานนี่บ่ได้ไปนั่งหนาต่อหน้าได้จ้ะ <laughs> คุยโทรศัพท์สัมภาษณ์เนาะจ้ะ อืม แซ่บหลายผักขมนะพี่น้อง อืม โอ้ยพี่น้องข่อยลืมกระเพาะ พอดีข่อยมีกระเพาะหมูมาจะลืมเดี๋ยวไปหั่นกันเด้อจ้ะเด้อ หั่นมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้ากระเพาะปลาเอ้ยบ่แม่นกระเพาะปลากระเพาะหมูนี่จ้ะ ใส่ในถ้วยผักนี่แหละจ้ะพี่น้อง อืม มามาบัดเตอนี่ กินละพี่น้องกินละ อืมข่อยจะอยากใส่มือเด้หึใส่มือด้วยจ้ะเด้อขออนุญาตใส่มือ อืมจับผักใส่มือ อืม อืม กินข้าวแล้วคิดฮอดแม่เนาะพี่น้อง เผ็ดจ้ะเผ็ด อืม บ่หยังดอกเวลาไปเฮือน ไปเมืองไทยเนาะจ้ะ เฮ็ดกับข้าวให้แม่เนี่ยโอ้ย แม่กินข้าวได้ เวลาเพิ่นเฮ็ดลูกเต้าเนาะจ้ะเนาะผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็ อืม อืม แซ่บหลายมาเด้อจ้ะเอิ้นอีกล่ะมากินนำกัน กินจั่งซี้แล้วคิดฮอดหมู่เด้พี่น้องจ๋าหากแต่ว่าหมู่ก็บ่ได้ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเนาะ เมื่อวันก่อนน่ะมีหมู่มากินนำ มื้อนี้กินผู้เดียว <laughs> อืม อืม ว่าสิเฮ็ดกินมื้อวานพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยุ่งหลาย พอดีซื้ออาหารสำเร็จมาจากอัน ซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะจ้ะ สามีเลาก็เลยเฮ็ด ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดอันนี้ก็เลยบ่ได้กินอันนี้ ก็เลยมากินมื้อนี้แหละจ้ะพี่น้อง กินแซ่บๆคำใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ ผักก็สุดยอดนะจ๊ะสวนเราเองปลูกเอง อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วพี่น้อง ตกดีคักเดือนเนี่ย มิถุนายนนี่ตกตลอด บ่ได้หยุด ผักข่อยกำลังงามๆพี่น้องเอ้ยแตงกวาอยู่ข้างนอกแม่กำลังงามๆมันตายซ้ำ <laughs> เสียดายคัก สงสัยต้องปลูกในอุโมงค์นะพี่น้องจ้าบักแตงกวาไหม ข่อยปลูกซองนั้นสิตายหมดละมั้ง ฝนตกหลายบ่แห้งจักเทื่อ ร้านค้าร้านหยังก็เริ่มเปิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หากแต่ว่าโรงเรียนนี่ก็ เปิดเป็นบางห้องเป็นบางชั้นเอาจ้ะเนาะ สามีก็บ่ทันให้ลูกไปโรงเรียนหรอกจ้ะ ห่วง คันเป็นมาแล้วมันยากนะพี่น้องจ้า สัมผัสงานเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิโทรมาว่าสิได้งานบ่ได้ แซ่บกินผักสิโอ้ยคิดฮอดคิดฮอดแม่ อันวิดีโอตัวหนึงแม่พี่น้องข่อยได้ลบแม่จ้ะได้ลบอันนึงมันติดเหลือง ข่อยก็บ่เข้าใจเนาะจ้ะเนาะอันที่ บายบายเรื่องผัวจ้ะพี่น้องกับแนะนำทำแท้ง ข่อยก็บ่เขาบ่ก็บ่ฮู้นะจ้ะว่าเอ๊ะมันคือจังติดเหลือง ถ้าเฮาบ่ลดเฮาบ่ลบก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มันก็คล้ายๆว่ามันผิดกฎนะจ้ะมันติดติดเหลืองก็เลยต้องลบออกไป ก็บ่เข้าใจท่านท่านพี่น้องผู้ใดได้ฟังเนาะจ้ะได้เบิ่งตัวนั้นก็ ข่อยก็บ่ฮู้ว่าคือจังคือจังมันติดเหลืองเด้อจ้ะ ว่าข่อยแนะนำหยังก็บ่ได้แนะนำนะหึ ว่าข่อยใส่ความรุนแรงข่อยก็บ่ได้ใส่ความรุนแรงนะจ้ะ ว่าแนะนำก็บ่ได้แนะนำเนาะจ้ะก็เลยงงงงว่าเอ้า มันคือจังติดแต่จ้ะ ก็เลยลบถิ่มซะลบถิ่มเดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่ <laughs> อืม ผัดใส่น้ำมันหอยซื่อๆก็แซ่บเด้อพี่น้อง ผัก ผักสด กุ้งจ่อมโตนแล้วพี่น้องบ่ได้กินกุ้งจ่อมจักกี่สิบปีแล้วหึ อืม พอดีร้านส่งมาให้เนาะจ้ะก็เลยได้กิน อืม พอได้ชอบรสชาติเปรี้ยวๆนี่มักคัก เดี๋ยวนี้ข่อยบ่ค่อยได้มักเปรี้ยวปานใดพี่น้อง อายุเริ่มหลายแล้ว บ่เริ่มดอกจ้ะหลายแล้วอายุหลายแล้ว <laughs> อืม พริกกับพริก อืม กระเพาะหมู ความจริงข้อยสิซื้อผ้าขี้ริ้วเด้พี่น้องหยิบมาผิดอัน <laughs> ได้เป็นกระเพาะหมูซะเนี่ย แต่ก็แซ่บคือกันเนาะจ้ะ อืม กินข้าวแล้วก็สิไปสวนนะพี่น้อง อืม อืมแซ่บแซ่บ แหม่มก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเนาะจ้ะเนาะที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของแหม่มเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้แหม่มก็ ขอสวัสดีค่ะ